ในช่วงฤดูการทำนานะครับ มีพี่น้องหลายท่านนิยมที่จะนำ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ไปใส่ลงในนาข้าว แต่ก็มีคำถามว่าเราควรใส่ปุ๋ยขี้ไก่จำนวนกี่กระสอบนะครับ ข้าวของเราถึงจะไม่เกิดอาการบ้าใบหรือว่างามเกินไปนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีคำตอบมาให้พี่น้อง นะครับ ว่าเราควรใส่ปุ๋ยขี้ไก่กี่กระสอบดีนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูสูตรปุ๋ยนะครับ ที่นักวิชาการเกษตรนะครับ รวมถึงกรมวิชาการเกษตรแนะนำนะครับ ในการใส่ปุ๋ย ปริมาณต่อไร่นะครับ สูตรแรกจะเป็นสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ปริมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนของกรมวิชาการเกษตรนะครับ จะเป็นสูตร สิบหก สิบหก แปด นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเฉพาะสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ปริมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วน สูตรที่สองนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวมันจะ ยุ่งยากมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคำนวณให้ดูนะครับ ว่าเราจะเอาสิ่งนี้นะครับ ไปเทียบกับการใส่ปุ๋ยขี้ไก่ได้อย่างไรนะครับผม พี่น้องครับ ธาตุอาหารนะครับ ที่จะทำให้ต้นข้าวของเรางามเกินไปหรือว่าบ้าใบนะครับ นั่นก็คือไนโตรเจนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะส่งเสริมในเรื่องของการ ผลิตใบนะครับ ผมการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับปุ๋ยตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ปริมาณ ยี่สิบ นะครับผม ไนโตรเจน ยี่สิบ นะครับ ก็คือในหนึ่งร้อยจะมีอยู่ ยี่สิบ นะครับผม แต่ถ้าเป็นปริมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ หรือว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะต้องหารลงนะครับผม ปริมาณธาตุอาหารแต่ละตัวนะครับผม ครับ ก็คือเขาอ่าหนึ่งร้อยนะครับ กิโลจะมีอยู่ ยี่สิบ กิโลอย่างนี้นะครับผม แต่เมื่อเราเอามาเพียง ห้าสิบ กิโลนะครับ เราก็ต้องหารลงนะครับ นั่นก็คือปริมาณของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมที่แท้จริงนะครับ ที่อยู่ในปุ๋ย ครับผม นั่นก็คือ สิบ สี่ แล้วก็ สิบ นะครับ สำหรับปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ข้อมูลที่ผมหามานะครับ ปริมาณธาตุอาหารนะครับ ที่อยู่ในปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ไนโตรเจนนะครับ หนึ่งร้อย กิโลจะมีอยู่ สองจุดห้า นะครับผม ฟอสฟอรัสนะครับ หนึ่งร้อย กิโลนะครับ จะมีอยู่ สองถึงหก นะครับผม กิโลนะครับ ส่วนโพแทสเซียมนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ ปกติเขาจะเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะพูดให้ง่ายๆนะครับ เข้าใจง่ายๆ ครับผม นั่นก็คือปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แล้วทีนี้นะครับผม ถ้าเราต้องการ เราต้อง เราต้องการไนโตรเจน สิบ ใช่ไหมครับ เราก็เอา สองจุดห้า ครับผม ไปทำการคูณกับ สี่นะครับก็จะได้สิบนะครับผมก็คือเราต้องเพิ่มอีกสี่เท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปุ๋ยขี้ไก่จำนวน หนึ่งร้อยกิโลนะครับจะต้องทำการคูณสี่เช่นเดียวกันนะครับก็คือเราถึงจะได้ปริมาณไนโตรเจนจำนวนสิบกิโลนะครับก็คือ เอาจำนวนขี้ไก่นะครับเป็นน้ำหนักกิโลนะครับไปคูณกับสี่ นะครับเราก็จะได้เป็นน้ำหนักขี้ไก่ออกมานะครับ สี่ร้อยกิโลกรัมนั่นเองนะครับผม อันนั้นก็คือนะครับขี้ไก่สี่ร้อยกิโลนะครับจะมีปริมาณไนโตรเจนอยู่ที่สิบกิโลกรัมครับผม แล้วถ้าเราเอาจำนวน สี่ร้อยนะครับไปหารด้วย ยี่สิบกิโลกรัมต่อกระสอบนะครับผมก็คือกระสอบหนึ่งมันหนักยี่สิบกิโลนะครับเราก็จะได้จำนวนกระสอบขี้ไก่ออกมานะครับอยู่ที่ยี่สิบกระสอบครับผม ดังนั้นนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ หนึ่งไร่นะครับ ใส่ได้ยี่สิบกระสอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ